นี่ค่ะ ตายแล้ว ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว นี่ค่ะหนึ่งดง สองดง สามดง พี่ตาเอ้ยพี่ตาสามดงนี่มาดู ฝนลงเม็ดแล้วค่ะฝนลงเม็ดแล้วรีบเก็บ มาเลยมาเลยพี่ โอ้ยดอกแบบนี้จะไม่เอาแล้วนะคะ เดี๋ยวค่อยมาเก็บใหม่ พาผีก็มาเก็บค่ะ อีกวันหนึ่ง โอเคที่ ฮะ มาเก็บตรงนี้ อยู่ไหนนั้น มาตรงนี้พี่ ไม่ เก็บวางไว้ พี่ตา พี่บอกตามตรงแกเก็บเห็ดไม่ถูกค่ะวันนี้ แกเก็บไม่ถูกเลยพี่ตา ฝนเริ่มมาแต่ว่ามันไม่หนักพี่ พี่มาตรงนี้ โอ้ยพี่ตาเอ้ยพี่ตาเอ้ย ฮะ นี่มาดูสามดงนี้อะ
ไก่เดี๋ยว
จ้า
พี่กราบก่อน
กราบไหม เดี๋ยวเอาน้ำแดงมาถวาย พี่ตาดูข้างบนนู่นน่ะ เอาเก็บจากนี้ไปเลย
ไก่เดี๋ยวพี่กราบก่อน
จริงได้กราบป่าจริงๆอย่าว่าบ้ากันเด้อ มัน
โอ้ย
คุณพวกไก่เกิดมาไม่เคยเจอค่ะพี่ตาเคยเจอไหม
ไม่เคยเลย
ในชีวิตเนาะ
เยอะอะไรขนาดนี้
แล้วมีแต่สวยๆอ่ะอันนี้ขนาดหมูนี่พี่หมูมันขุดไว้อ่ะเนี่ย เราทำยังไงอะพี่ตา
เยอะอะไรขนาดนี้เยอะอะไรขนาดนี้
เอาเลยทีนี้ ฝนลงเม็ดแต่ไม่เป็นไรพี่เพราะว่ามันไม่เปียก พี่ตาหาย
โอ้ย
ใจทันไหมอะ
หายใจไม่ทัน
เอาอย่า
ดีใจ
ดีใจใช่ไหม
โอ้โหไม่เคยเจอเนาะ
เกิดถึงบอกไงเจอแล้วก็ไม่เก็บแล้วคนเดียวหาพี่ก่อน
โอ้โหยิ่งเดินยิ่งเจอทางไหนวะน่ะ
นี่ค่ะ เก็บสิพี่ ยิ่งเดินยิ่งเจอทำยังไงเก็บสิ
ตายที่ไหนป่ามากมายมหาศาล
แล้วมาป่ามันไม่ใหญ่ด้วยนะ พี่ตัดขาเองด้วยนี่ไก่กองไหม
วันนั้นยายเพนเดินไม่ได้เห็ดที่นี่
เพนไหนอะ
ก็เพนเล้านี่
อ๋อพี่เพนเหรอ
ยายเพนเรียกเขายายเพนยายหลานเขาจะเรียกยาย
อ่าฮะใช่วันนั้นพี่เพนไม่ได้สักดอกแต่ป่านี้ไว้ใจไก่นี่
ป่านี้ไว้ใจไก่จริง
ป่านี้ของไก่
พี่ยังพูดไก่นั่นเลยบอยไอ้ไก่มาทีไรมันหมาน
ป่านี้ป่าหากินไก่เลย นี่โอ้ยคิดถึง
เลือกไม่ถูกจริง
พี่กรณ์เออมาช่วยแบกเห็ดน้องหน่อย
<laughs>
พี่ตาตัดขา อุ้ยสองกลุ่มนู้น
ใช่ แล้วตรงนู้นอีกจะ
ดูทำยังไงหรือค่อยมาเก็บ มันก็บานอีกเนาะ
ตายพี่
โดนฝน
ทำไมมีความสุขขนาดนี้วะเนี่ย
มันจะโดนฝนมันก็เละเนาะนี่ฝนลง
ใช่นี่กำลังสวยเลยเนี่ย โอ้ถ้าเป็นอย่างสวีเดนเราขายได้หลายพันแล้วเนี่ย
ตัดขาตัดขาเอาพี่เอาตัดขา ฝนมาฝนมา เล็กๆค่อยมาเก็บเชื้อก็เยอะมากพี่อยู่ใต้ดินน่ะนะเชื้อ
ไม่ต้องกลัวหรอกมันออกบานขนาดปีที่แล้วยับเหยียบย่ำกัน เห็นไหมนั่นเนี่ยปีที่แล้วไม่เยอะขนาดนี้ด้วยซ้ำปีนี้ดันเยอะกว่าปีที่แล้วไปอีกตรงนี้ก็เดินอยู่ทำไมจะไม่เดิน
เพราะปีที่แล้วเราเหยียบเยอะ
ใช่เออ <laughs> ใช่ใช่
ปีนี้ก็เลยออกเยอะ
ปีที่นี้ก็เลยเยอะเพราะเราย่ำมันเยอะ
เชื้อมันแผ่
จริง
นี่ โอ้ย เดี๋ยวไก่จะพาไป ไก่ไปดูกลุ่มนู้นนะพี่นะ
เฮ้ยไก่ต้องเอาไม้คานมาหาบละ
ฮะ เดี๋ยวให้พี่ตัดขานี่ไก่พามาดูสองกลุ่มนี้อุ้ย พี่ตา
ข้างในด้วยใช่ป่ะ
โอ้ย
เหนื่อยจริง
มันไม่ใช่สองกลุ่มพี่ตา
ใช่ข้างในด้วยเหลืองอยู่ข้างล่าง
นี่จ้าทุกคน
ข้างล่างอ่ะตาเต็ดตัดที่นี่เนี่ยแต่ตาไปมองที่อื่นเห็นเหลืองๆเต็ม
แล้วนี่ด้วยค่ะ
ป่านะคะ ถึงวันของเธอเหรอเนี่ย
ป้าดพี่ตา
ของเธอเหรอ
นี่ค่ะ
ถามหน่อย
นู่นนู่นนู่น นี่ข้างหน้านี่มันเป็นถนนเลยนี่พี่มันเกิดติดถนนนะค่ะ นี่ค่ะ
ไก่ไม่ขึ้นมาจะได้ขึ้นถ้าไก่ไม่ขึ้นมาพี่ก็ยังไม่ได้ขึ้นมา
โอ้ยถ้าไก่ไม่ขึ้นมาบานหมดเลย นี่ข้างหน้านี่ เป็นถนนเลยค่ะถนนคนเดินนี่ค่ะ เดี๋ยวไปแกะตรงนู้นก่อนค่ะ พี่ตาขึ้นมาข้างบนเลยสองกลุ่มนั่นน่ะ ไก่เอาเล็กๆกลุ่มเล็กๆ ฮะ โอ้โอเลยใช่ไหม นี่ค่ะ มีแต่สวยๆค่ะ นี่ค่ะ เก็บกองไหม เดี๋ยวให้พี่เขามาตัดขา ไม่ใช่เขาไม่เก็บ เขาไม่เห็นพี่ไก่เชื่อไหมว่าป่านี้มันเหมือนกับไม่รู้ว่าไก่มั่นใจว่าไก่มาป่านี้ไก่จะได้เยอะทุกปี แต่ปีนี้เรายังไม่เคยขึ้นมาเลยนะพี่เนาะ ปีนี้เราไม่เคยมาป่านี้ไงเราอยู่แต่ป่านู้นกันไง ไก่ก็ลองเดินมาดูเล่นๆไง นี่พี่ก็มาตัดขา แกลืมเอามีดมาค่ะพอดีฝนตกเลยด้วยค่ะ ฝนตกแล้ว เดี๋ยวให้พี่เขามาตัดพี่ตามมาตัดขาตรงนี้ด้วยเด้อ กองใหญ่เลย ป่าเลยนะป่า 3,000 ดอก ดงนี้ มาดงนี้ วันนี้ให้พี่ตาเป็นพรีเซนเตอร์
ได้เลยค่ะมา
ไม่ใช่ไก่จะลืมเก็บพี่ตาใส่ถุงด้วยเหรอ
นุ่น
เพราะว่าใส่เสื้อสีเหลืองมาเหมือนดอกเห็ด
<laughs>
<laughs> ไม่ใช่ไก่หลงเก็บพี่ตาใส่ถุงนึกว่าเห็ด ว้าดขามันนะพี่ตา ขนาดมันอยู่กลางแจ้งกลางฝนนะเนาะแต่ขามันไม่เปื่อยอะ
แล้วออกง่ายมากเลยไม่ต้องเก็บยากเลย
นี่ดอกเล็กๆเราไว้ก่อน
เก็บง่าย
ฝนลงเม็ดเยอะแล้วพี่
ไป
ไม่กลัวพี่ไม่สบายเอาใส่หมวกแล้ว พาดนะ โอ้ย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 
ใส่ถุงผิดถุงถูกแล้ว
พระเจ้าช่วยกล้วยทอด
ตื่นเต้นตื่นเต้น ตื่นเต้นกลัวจะไม่ได้เห็ด ที่ไหนได้อะ
เอา
กะ
ไปไหนไม่หมด
กะมาบอกไก่เอ้ยเราคงไม่เจอเป็นแพรๆแล้วว่าเขามาเก็บกันหมดป่านี้
ที่ไหนได้ไก่มายืน
ที่ไหนได้ไอ้ไก่มาช็อกตาแตกอยู่ที่นี่ กิมกือเลย
ไก่มายืนแบบไม่รู้จะเก็บ
ไก่ก็เอาไม่พี่ก็ไม่เก็บพี่ก็ต้องไปตามไก่ก่อน
คือไก่ไม่รู้จะเก็บดอกไหนพี่เข้าใจไหม
พี่ต้องตามแล้วล่ะเพราะมันเยอะจัด
ไปนั่งอยู่ตั้งแต่
พี่ก็นึกว่ามีแตะกลุ่มนู้นกลุ่มเมื่อกี้
หมอยไก่ไปนั่งตั้งแต่11
ตรงนั้นก็เยอะ
โมงแล้วรอพี่ตาจะมาเก็บตรงนี้ไง นี่ตัดขาด้วยนะ มีแต่ขาใหญ่เนาะ เอา
อย่างไวอะ อย่างว่อง
ฝนซึกซักซึกซักซึกซัก
นู่นดูอีดู
นู่นไปไหมนู่นอีก
เหลือง เหลืองเหลือง ตายตายเดี๋ยวจะไปปูแล้วก็นอนแล้วก็กราบ
เห็ดก็เหลืองคนเก็บเห็ดก็เหลืองเสื้อ
เหลือง แต่ใจสีแดงนะ
อ่าฮะ
เอาไว้ก่อน
ใช่ไหมอือฮึ
ใจแดง
อุ้ยอยู่ขาน่ะเนาะ
ตัดตรงเดชแล้วอ่ะ
ไม่พอดีฝนลงรีบรีบรีบฝนลงค่ะโอ้ตะกร้าอยู่ตรงนู้นอย่าลืมเด้อ
ค่ะ เดี๋ยวเราก็ถอยหลังไว้ไม่ใช่เหรอ
โอเคนู่นพี่ไว้ตรงนู้นนู่นนะตะกร้า
รู้แล้วเดี๋ยวเราตัดตรงนี้เสร็จแล้วเราก็ถอยหลังลงไปไง
อือฮึ โอเค ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เดินหน้าต่อไปด้วยละพอ วันนี้ต้องพอจริงๆ
พอไหมเก็บตรงนี้กลับเนาะ
พอ ไม่ไหวแล้ว กลับเลย
กลับเลยเพราะว่ายิ่งเดินยิ่งเจอ
พอเยอะเกิน
เดี๋ยว
ยิ่งเดินยิ่งเจอพรุ่งนี้มันจะมากันไหมวะเนี่ย
ต้องถามพี่ก็ดู
ตายตายมาอีกก็เต็มอีกอะ
พรุ่งนี้ไก่ก็รถว่างอยู่แต่ว่า กลับมาให้ก็ได้
พอแล้วเนี่ยไปไม่รู้
ต้องชวนใครมาด้วยให้มาเก็บกันเยอะๆชวนใครดี เดี๋ยวลอง
เดี๋ยวต้องไปถาม
ถามพี่แมม หรือพี่เพน
ไอเพนว่างไม่เพนไม่ว่างไอเพนมันไอเพนจะว่างจันทร์อังคารพุธไงเนี่ย
อ๋อ
วันนี้วันอะไรอ่ะ
วันนี้วันพุธไงพรุ่งนี้วันพฤหัส
อ๋อไม่ได้นางทำงานหรือนางเลี้ยงหลานอะไรนี่แหละ นางเคยบอกกับพี่ว่าอย่างนั้นนะเมื่อวันก่อนฉีดวัคซีน
ใช่ไหม ฝนลงเม็ดเยอะโทรศัพท์
รู้จะลองดูได้
มาแอบตรงนี้ค่ะ
เดี๋ยวนางจะว่า
ลองชวนพี่เพนเนาะโทรศัพท์เปียกค่ะมาแอบในร่มโอ้ยด
ดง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 
งนางงามเห็ด สวยมากพี่ตา
จริงๆอะงามมากเลย ไม่รู้เราจะพูดว่างามขนาดไหนน่ะ
เกิด
ไม่รู้งามขนาดไหน
สู้ สู้สวีเดนได้ไหม
ได้ไม่โอ้ยไม่แพ้หรอกเหมือนกันเนี่ย เหมือนกันเหมือนกัน
น้องอะไรนะน้อง
แต่เราของเราสู้เขาไม่ได้อย่างนึง
อ้อน้องอ้อน้องอ้อ ฟินแลนด์
เก็บเยอะไม่ได้
สาวแซออฟินแลนด์มาเก็บนี่มา นี่นี่ พลังพอดีค่ะแถวนี้ พี่ตาตากฝนนั่นน่ะ
ไม่ละค่ะไม่เปียกเลยค่ะเพราะว่า
กลุ่มแล้วใช่ไหม
เออ
ฝนลงเยอะแล้วค่ะ
คุมไว้หมดแล้ว
ไก่ดูพยากรณ์แล้วไงเขาบอกว่าตอน บ่ายจะตกแล้วค่ะ
เดี๋ยวเราก็กลับกันเลย
กลับเลยนะดงนี้เนาะ
กลับเลยกลับเลย
เพราะฝนก็เริ่มมาแล้ว
เพราะว่าเราฝันจะถึงรถอีก
แล้วฝนก็เริ่มมาเยอะแล้วพี่
ใช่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 
เดี๋ยวค่อยมาใหม่พรุ่งนี้ถ้าอยากมาแล้วไก่
ใช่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 เอาตอนนี้เสร็จแล้วก็กลับเลย
ไปเอาตรงตะกร้าด้วยเด้อต
เยอะ เยอะแยะตรงนู้น
รงตะกร้าไก่เก็บกองไว้แล้ว
ฮะ
ตรงตะกร้าไก่กองไว้กองนึงแล้ว มาตรงนี้เลยมาตัดขาเลย
แต่พี่ตัดตรงนี้ก่อนไง
นี่มาตัดตรงนี้เลยเอา โอ้ย นี่เอาตัดเอาตัดเอา
อะไรขนาดนี้
สวยไว้ตรงนี้อุ้ยแม่มึงจะล้ม
โดดเจอโอ้โห
ดูนะ บอกว่าพอแล้วพอแล้วแต่ว่าตาก็จะเงออยู่
เออเออเออแต่พี่เห็นเหลืองๆเต็มอยู่ข้างล่างน่ะ
โอ้ยสองดอกนี่ค่ะพระเจ้าพี่ ดูดิ สวยสวยมาก
สวยมากจริง
สวยไหม
แถมมันแข็งด้วยอ่ะ
เนาะ
โอ้ตาย
เห็ดป่านี่ขาสวย งวดนี้น่าจะถูกหวยอีกถ้า
เออไอ้กล้วยถูกหวยแน่นอน สาธุ
เจอแบบนี้ถูกหวย
อืม วันนี้จะเล่นเลขอะไร
ไม่รู้เลยพี่แต่ก็ซื้อมั่วๆ
มั่วไม่ถูกจังวะ
มันดวงมันจะเข้า
เออดวงดีว่ะ45เนี่ย
วันเกิด
บางคนเลข5 45อะไรเงี้ยแบบ เอ้ยเหมือนเบญจเพสอะนะ
จ้า
เขาว่ากันถ้าดีก็คือดีไปเลยนะแต่ถ้าคนไม่ดีก็
อือหือ
ชงหรืออะไรก็ว่าไป
อือหือ
แต่ถ้าใครดวงดีพี่ถึงถามไงไก่ถูกหวยกี่งวดเนี้ย
4 งวดแล้ว
ถ้าไก่ถูกหวยขนาดนี้แสดงว่า ดวงตัวเองสมพงษ์ ไอ้เนี่ย45อย่างเงี้ย
ค่ะ ป้าเห็ดเหลืองแล้วไม่เคยเจอเห็ดเหลืองแบบนี้เนาะ
อืมแล้วเหลืองสวยทุกดอกเลยไม่มีเน่าเลย
มันเหลืองสวยนู่น ตรงนู้นมีอีกกลุ่มนึงค่ะ
พูดถึงคนเนี่ยทั้งอีสานทั้งอะไรเนี่ย
ป่าเห็ดเยอะทางอีสาน
ใช่
แล้วเขาเป็นคนชอบกินเห็ดเนาะ
อืมแล้วเห็ดอะไรเห็นไหมล่ะเห็นไอ้น้องไอ้พิษมันว่าไม่ได้มีหนอนขึ้นมาไม่เป็นไร
ทางอีสานน่ะ หนอนก็กินใช่ไหม
นางบอกไม่เอาไม่ได้แล้วเห็ดแต่พี่ไม่เอาแล้วนะมีนงมีหนอน
ก็พี่แหม่มแกบอกแล้วไปกลัวอะไรหนอน
เออ
มันเกิดหลังเราเนาะหนอนแกว่าแกก็กิน
อืม
โอ้ยเอาพี่ตาตัดขาไปป๊าดขาสวยๆขาเห็ดนะคะไม่ใช่ขาคนเก็บ ขาเห็ดสวย เคยเจอไหมพี่ตาเคยเจอ
มาไปบาปัญหาไอ้นั่นหน่อยที่เนี่ยโทรเรียกรถบรรทุกหน่อย
นู่นกลุ่มนู้น
มันมาขนเห็ดหน่อย
กลุ่มนู้นอีก ยุงก็อื้ออื้ออื้อข้างหู
ข้าวป่านี่ไม่ต้องแย่งกันเลยอะ
ไม่ต้องแย่ง
ไม่ต้องแย่งตามสบาย
เอา
ไม่ต้องแย่งนะคะ
ยายชิม จำถูกไหมทีนี้
โอ้ยถูกป่านี้ถูก ไม่ใช่ไก่แต่คือเราจะขึ้นตรงกองไม้อะนะแล้วเราเลาะไปทั่วแต่ว่าปีที่แล้วน่ะมันไม่มีเยอะขนาดนี้ไกล
ปีหน้าใช่
เดินทั่วอยู่นะ
อือฮะ
เดินแต่มันมีอยู่วงนั้นวงเดียวนะ
อือฮะ
ตรงนั้นนะ
อือฮึ
ปีที่แล้วมีเท่านั้น ไม่เยอะขนาดนี้ไม่ทั่วป่าเหลืองถ้าขนาดนี้ อันนี้มันเยอะจัด แล้วสวยมากเลยไก่ได้ถ่ายในถุงด้วยนะ
ไก่ถึงบอกว่าไก่เจอเห็ดแล้วไก่ยืนแบบ ไม่เก็บเลยไม่จะเก็บดอกไหน
ไม่เคยเจอ โอ้โห ไม่ไหวเลยอะ
นู่นข้างหลังนู้นก็มีโอ้ยวางไว้ตรงนั้นเลยพี่ไม่เป็นไร ค่ะวางไว้ก่อนหนัก มาเก็บตรงนี้เลยนี่ ไม่ใช่เก็บเห็ดแล้วเก็บเสร็จแล้วตะกร้าหายนะ ไม่ใช่หายไปไหนลืมที่ เดี๋ยวพี่ตาไปไหนอะ นี่มาตรงนี้เด้อ ให้พี่ตามาตัดขา
มันคืออะไรมันคืออะไร
มันคือดงเห็ด
หนูไม่เข้าใจ
ว่ามันจะออกเยอะอะไร ขนาดนี้ เจอเหรอ ฝนมาเยอะเนาะ แต่ว่าอยู่ในนี้มันไม่เปียก นี่ถ้าเราไม่มาเจอวันสองวันก็นั่นนะพี่เนาะ
หมดเลยเนี่ย
เน่า
หมดเลยล่ะ
เพราะมันบานพอดีเป๊ะเลย
กำลังสวย
เนาะกำลังสวยนะพี่เนาะ
กินกำลังแข็ง
แบบว่าไม่เสียดายว่าเล็กเกินไป
ไม่เสียดาย
ใหญ่เกินไป บางทีเก็บดอกเล็กเกินไปก็เสียดาย
นี่กำลัง
กำลังสวย กำลัง18 นี่จะเป็นเห็ดผึ้งหวานนะพี่เนาะ มันไม่ถึงตรงนู้นเลยไปฝั่งนู้นค่ะ นี่ค่ะ ผลงานไก่ค่ะ เห็ดเยอะแต่ไก่เอาแค่นี้ค่ะ ที่เหลือให้พี่ตาแบกกันนะ เดี๋ยวไปแจกผีๆเขาค่ะ กลับเลยนะพี่เนาะ เอาลืมเห็ดอีก ยืนรอพี่ตาค่ะแก ลืมตัดค่าเห็ดอยู่ ฝนตกเยอะค่ะ ฝนเริ่มลงเยอะแล้วค่ะเนี่ยเดี๋ยวไก่ก็จะกลับแล้วค่ะ เดี๋ยวค่อยมาไม่พรุ่งนี้ อันนี้ก็บ่าย 3 โมงแล้วค่ะ แกเอาแต่ดอกเล็กๆค่ะ เดี๋ยวไม่ใช่เล็กเลยค่ะ น่ากินพอดี ฝนเริ่มลงเยอะพี่ ไปค่ะ กลับบ้านกัน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เดี๋ยวรอชมใหม่คลิปหน้าค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ อะไรพี่